ค่ะสวัสดีค่ะทริปนี้นะคะเราก็จะมาทำอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำฮิจิกิค่ะ เมนูชื่ออันนี้ค่ะนะคะนี่ค่ะฮิจิกิอันนี้คือฮิจิกิผัดนะคะ เป็นเมนูสุขภาพของคนญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะฮิจิกิก็จะเป็นดิบๆนี้เราเอามาแช่น้ำแล้วนะคะ แช่น้ำร้อนทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะคะเหมือนกับว่าเราต้มอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ น้ำทิ้งค่ะ เทน้ำทิ้งเสร็จแล้ว เราก็มาเตรียมหั่นแครอทนะคะ หั่นแครอท หั่นเป็น แนวขวางค่ะ แนวตามยาวพูดผิด ซอยเป็น เล็กๆตามยาวนะคะ ให้เป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ
ただいま。
じいじとめましたの、ママ。
じいじと電話した？
うん、ママめました。
電話した？
ค่ะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ซอยเล็กๆประมาณนี้ ค่ะเราก็มาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปอันนี้คือใส่น้ำมันนะคะอันนี้เป็นน้ำมันของเป็นน้ำมันงาค่ะของญี่ปุ่นนะคะนี่โกมาออยใส่ไปช้อนเล็กประมาณนี้นะคะ
パパ、これがくがくいけないよ。
เราจะมาเริ่มขั้นตอนผัดเลยนะคะ
パパ、パパ、
นี่ค่ะ ช้อนเล็กประมาณนี้นะคะ
パパ、パパ、パパ。
เสร็จแล้วเราก็ใส่ แครอทก่อนนะคะ แครอทหั่นฝอยเสร็จแล้วมา หั่นประมาณนี้ค่ะหั่นตามยาว แล้วก็ผัดแครอทลงไป เสียงเด็กๆมาทุกวันทุกรอบ ใส่แครอทนะคะ ใส่แครอทผัดลงไปให้สุกนะคะ
パパ、ママ、
ใช่
パパをして、パパをして、
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ป๊าป๊าทำงาน
パパをしてくる。
เดี๋ยวก่อนนะให้ป๊าป๊าทำงานเสร็จก่อนนะ เริ่มใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ อันนี้เราก็มา <coughs> โชยุนะคะ1ช้อนใหญ่นะคะนี่นะคะโชยุ
ママを
โชยุจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะโชยุของคนญี่ปุ่นก็คือน้ำปลาซอสคนญี่ปุ่นนะคะ
ママ。
ใส่ไปหนึ่ง
แก
ไอโอเคหนึ่งช้อนใหญ่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มิรินนะคะ
โอเค
มิรินก็จะเป็นลักษณะโอเคค่ะ มิรินก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะจะมีรสชาติหวานค่ะ
โอเค
โอเคค่ะไอมีโอเคไหมคะ
โอเค
โอเคเนี้ยใส่มิรินไปสอง
โอเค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 
โอเคค่ะ ใส่มิรินไป2ช้อนโต๊ะนะคะ2ช้อนใหญ่นี้นะคะ มิรินสองช้อนใหญ่
โอเค
มิรินตามด้วยสาเกค่ะ
โอ เค
โอเค
เค
นี่นะคะ สาเก สาเกของคนญี่ปุ่น
เค
มิรินช้อนเดิมนะคะ
โอเค
2ช้อนใหญ่
เคโอเค
ไ
โอเค
แล้วก็ใส่น้ำตาล
これが
น้ำตาลนะคะนี่ค่ะน้ำตาล
เอา
มาแต่ลูกน้ำตาล
โอเค
น้ำตาลนะคะ
โอเค
น้ำตาลแล้วก็ผงดาชินะคะ
แก
เจ้าตัวมาเตกุดาไซ
โอเค
ผงดาชินะคะนี่ค่ะผงดาชิรสไก่ก็เหมือนอายิโนโมโตะบ้านเรา ของญี่ปุ่นจะเป็นลักษณะนี้นะคะผงดาชิไปใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะ เพิ่มรสชาติความนัวใส่ดาชิเสร็จแล้วก็น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่านะคะ200 ml นะคะเดี๋ยวลูกนะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเราก็ต้มปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีให้พอมีน้ำขลุกขลิกแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเมนูเด็กก็ได้นะคะ คือเมื่อกี้ไอมีเสียงดังมาก ก็เลยฟังไม่รู้เรื่อง คือลืมบอกว่าแม่เสริมไอ้ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาของญี่ปุ่นไปเพื่อที่เด็กจะได้ชอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ